สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับเช้าๆแบบนี้ครับ 8:30 น.ถึง 9 น.กับวันพักผ่อนสบายๆนะครับในทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10เมื่อพบกันแน่นอนละครับเรามีสิ่งดีๆมาฝากกันผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
ท่านผู้ชมครับวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมนั้นไม่ได้หมายถึงความเชื่อมโยงพี่น้องในสายเลือดเพียงอย่างเดียวแต่ความเชื่อมโยงของพี่น้องในสายศรัทธาก็มีมากเช่นเดียวกันไม่ว่าเขาจะอยู่ประเทศไหนก็ตาม ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับรู้นะครับและไปติดตามการเยือนของท่านปลัดกระทรวงกิจการศาสนาอิสลามนะครับของประเทศซาอุดีอาระเบียที่มาเยือนประเทศไทยในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะบะด อัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลามนะครับความสำคัญของอัลกุรอานเนี่ยที่มีความเกี่ยวพันหรือมีความสัมพันธ์กับมุสลิมก็คือว่ามุสลิมจะต้องอ่าน อัลกุรอานให้ได้นะครับเป็นจดหมายที่อัลลอฮ์ส่งมาเพื่อให้เราอ่านไม่ใช่เพื่อให้เรามาเก็บนะครับเปรียบเทียบง่ายๆจดหมายเวลาได้รับเนี่ยมันต้องอ่าน มันต้องเปิดอ่านแต่ความเป็นพิเศษของอัลกุรอานก็คืออัลกุรอานเนี่ย เป็นคัมภีร์ที่ผู้เป็นเจ้าได้ให้หลักประกันในเรื่องของการรักษา นะครับอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะพิเศษของคัมภีร์นี้การรักษาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยที่เราสังเกตก็คือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ มี ผู้ที่ อยากที่จะไปจดจำอยากที่จะไปท่องจำอยากที่จะไปอ่านเพราะนอกเหนือจากการที่เราจะใช้คัมภีร์นี้สำหรับการอ่านในละหมาดซึ่งมุสลิมทุกคนต้องละหมาดความผูกพันของ อัลกุรอานกับมุสลิมก็จะเป็นความผูกพันในแง่ของการที่มุสลิมคนนั้นจะใช้ อัลกุรอานเนี่ยไม่ใช่ในแง่ของการปฏิบัติศาสนกิจอย่างเดียวแต่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือการใช้เป็นเหมือนเข็มทิศ นะครับที่จะนำทางเราไปสู่จุดหมายที่ถูกต้องนะครับในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องจำกุรอานเนี่ยเราก็จะพบว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มีความเป็นพิเศษที่มุสลิมเราให้ความสำคัญในเรื่องของไม่ใช่การอ่านอย่างเดียวแต่การท่องจำเพราะฉะนั้นการท่องจำอัลกุรอานถือว่าเป็นความพิเศษนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะรักษาคัมภีร์นี้โดยไม่ใช่ผ่านกระบวนการบันทึก การบันทึกนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้กระบวนการของการที่จะให้มุสลิมทุกคนนั้นได้เข้าไปจดจำในใจ นะครับ มันก็เลยทำให้มุสลิมเราเนี่ย มีความตื่นตัวในเรื่องของการสอน ในเรื่องให้เด็กนั้นอ่านกุรอานให้ได้และไม่ใช่อ่านได้อย่างเดียวแต่ต้องจำเราจึงมีโรงเรียนท่องจำอัลกุรอานมีเด็กๆที่สามารถที่ท่องจำอัลกุรอานทั้งเล่มเนี่ยนะครับ ในเพียงอายุแค่7ขวบ8ขวบ นะครับไม่น่าเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเป็นพิเศษของคัมภีร์นี้ซึ่งมีความผูกพันกับมุสลิมนะตั้งแต่เกิดจนตายเราจะเห็นได้ว่า ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมุสลิมเราเนี่ยก็จะต้องอ่านกุรอานให้อ่านกุรอานเพื่อที่จะให้อัลกุรอานนั้นได้ซึมซับ ให้กับเด็กในครรภ์มันก็เลยมีความผูกพันตั้งแต่ก่อนเกิดแล้วนะ เราหลังจากเกิดมาก็ต้องเรียนรู้อัลกุรอานต้องอ่านกุรอานให้ได้เพื่อที่จะละหมาดให้ได้แล้วก็ต้องใช้กุรอานตลอดชีวิตจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ การท่องจำอัลกุรอานเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีมาพอสมควรแต่ว่าไม่เป็นที่ประจักษ์ไม่เป็นที่เปิดเผยก็อาจจะทดสอบกันตามโรงเรียนเล็กๆนะในตามระดับตำบลระดับจังหวัดระดับอำเภอนะครับแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเนื่องจากว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีกระทรวงกิจการศาสนาอิสลามซึ่งกระทรวงนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของอัลกุรอาน แล้วก็จะมีนโยบายในเรื่องของการที่จะจัดการแข่งขันการทดสอบอัลกุรอานในทั่วโลกนะครับ ระดับทวีประดับชาติระดับท้องที่นะครับประเทศไทยของเรานี่ก็ถือว่าเป็นประเทศที่โชคดี นะครับถือว่าการทดสอบครั้งนี้ก็น่าจะ อาจจะเป็นผลพวงของการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศซาอุดิอาระเบียก็เลยมีการจัดการทดสอบในระดับชาติซึ่งก็ถือว่าทำให้วงการ ท่องจำอัลกุรอาน ของเราเนี่ยครับมีความ ตื่นตัวนะครับแล้วก็ถือว่านี่ ก็เป็นผมถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของอัลกุรอาน ที่ต้องการที่จะให้ คนมุสลิมเนี่ยได้ให้ความสนใจ อัลกุรอานในแง่ของการรักษาแต่ไม่ใช่รักษา ในแง่ของการเป็นตัวเป็นเล่มหรือเป็นอักษรแต่รักษาในแง่ของการที่ให้ท่องจำ ในใจเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตลอดการแข่งขันเนี่ยเด็กๆของเราสามารถที่จะ จดจำนะครับไม่เพี้ยนเลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นเขาเรียกในภาษาอิสลามเขาเรียกเป็นมุอญิซาต เป็นปาฏิหาริย์ของท่านนบีเป็นความมหัศจรรย์อันหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับคัมภีร์เล่มนี้ก็ว่าได้
ผู้เข้าทดสอบจับได้คำถามหมายเลข 5
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا.
ครับการใส่ใจของอัลกุรอานเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การอ่านให้ได้ก่อน นะครับการอ่านให้ได้อ่านให้ดี นะครับแล้วก็การท่องจำ และไปสู่การที่นำมาปฏิบัตินะครับมันมีหลายขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการอ่านกุรอานนะครับเราเด็กเล็กๆมาเนี่ย บอกไปเรียนสามัญมาแล้วเนี่ยต้องไปเรียนเขาเรียกเป็นหนังสือแขก ทุกคนต้องไปเรียนหนังสือแขกก็คือเรียนอัลกุรอานเป็นเหมือนเป็นบทบังคับของเด็กทุกคนที่เป็นมุสลิมมาตรฐานก็คือต้องอ่านอัลกุรอานให้ได้นะครับความยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นจากการที่ว่าการอ่านกุรอานไม่เหมือนกับการอ่านหนังสือทั่วไปมันเป็นคัมภีร์มันเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์อ่านแล้วได้ผลบุญมหาศาลเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มุสลิมกับอัลกุรอานนั้นมีความเกี่ยวข้องกันมีความสัมพันธ์กันอย่างที่ไม่สามารถที่จะแยกกันได้นะครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงที่เราจะมาสร้างความเข้าใจร่วมกันนะครับและก็กิจการงานต่างๆที่มีความเคลื่อนไหวทางสังคมท่านผู้ชมครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับสำหรับรายการเราเพราะว่าเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านปลัดกระทรวงกิจการศาสนาอิสลามและการเผยแพร่นะครับราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียครับที่ท่านให้เกียรตินะครับมาร่วมในการให้สัมภาษณ์กับทางรายการเราด้วยตอนนี้ท่านอยู่กับผมแล้วนะครับท่านเชคอาวาซซับตีอัลอินซีครับสลามุอะลัยกุมครับ
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้ให้เกียรติพูดคุยในรายการของเรานะครับท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและในขณะเดียวกันท่านเป็นรองประธานผู้ทรงคุณวุฒินะครับจุฬาราชมนตรีครับท่านอาจารย์ประสานหรือว่าท่านอาจารย์ชริฟศรีเจริญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นล่ามนะครับที่คอยแปลภาษาให้กับเรานะครับท่านดร.อามีนเจนุครับสวัสดี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับมาถึงท่านปลัดก่อนนะครับ The first question เป็นคำถามแรกนะครับอยากให้ท่านได้พูดถึงวัตถุประสงค์ในการที่ท่านมีโอกาสได้มาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. الهدف هو زيادة التواصل والتعاون بين المملكة العربية السعودية وبين مملكة تايلاند في ظل رؤية قيادة البلدين الرشيدين.
ครับ
ครับวัตถุประสงค์ที่ทางท่านปลัดกระทรวงนะครับทางท่านเชคอิวัตนะครับได้มาเยี่ยมในประเทศไทยในครั้งนี้ก็คือการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับระหว่างสองประเทศภายใต้วิสัยทัศน์นะครับของประเทศซาอุดิอาระเบียครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะจะเห็นว่าพอหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยือนซาอุดีอาระเบียเนี่ยนะครับก็มีความต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการค้าแม้แต่ในเรื่องของกิจการศาสนาอิสลามก็ตามที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยนะครับ อยากจะเรียนถามท่านว่าท่านคิดว่าการ สร้างการส่งเสริมกิจการศาสนาอิสลามร่วมกันในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะเดินไปได้ยังไงครับมีเรื่องกิจกรรมอะไรบ้างในอนาคตครับ
نحن في المملكة العربية السعودية دائما نقول أن هدفنا من التواصل في هذه الأنشطة هو التعاون على البر والتقوى، وأيضا هو نقل رسالة الإسلام الصافية الواضحة أن هذا الإسلام هو دين الرحمة والعدل والمساواة، وأن نصوص القرآن والسنة تدعو أهل الإسلام إلى حسن التعامل، وتدعوهم إلى القيام بالواجبات الشرعية، وتدعوهم إلى الرفق واللين، وإلى أن يقوموا بواجبهم الذي أمرهم الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم. وندعو دائما إخواننا المسلمين من خلال هذه الأنشطة التي نقيمها بالتعاون معهم، ندعوهم إلى أن يعكسوا الصورة الطيبة الواضحة النقية للإسلام الذي جاء في القرآن الكريم والسنة النبوية، وأن يكونوا بعيدين كل البعد عن مظاهر الخلاف والشر والفرقة أو مظاهر الانحراف عن هذا الدين الوسطي بلزوم طريقة مثلا الخلاف والغلو والتشدد، أو ما ينتج عن ذلك من العداء للناس أو العداء للمسلمين أو غير المسلمين. نحن دائما في جميع برامجنا نؤكد على أننا ندعو الناس إلى الفهم الصحيح للإسلام والبعد عن كل ما يكون سبب لصد الناس أو صرفهم عن هذا الإسلام الطيب النقي الواضح البين.
ครับ จากวัตถุประสงค์ข้างต้นนะครับที่ท่านได้แจ้งว่านะครับท่านมาเยี่ยมเยียนในครั้งนี้นะครับเพื่อสานสัมพันธ์นะครับ
ครับ อืม
ส่วนกิจกรรมที่จะทำต่อไปในข้างหน้าอนาคตต่อไปนะครับท่านจะพูดถึงเรื่องของเราอยู่บนพื้นฐานนะครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ อืม
นะครับโดยเฉพาะศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่เป็นสารแห่งสันติภาพ
ครับ
นะครับที่ปราศจากความสุดโต่งนะครับแล้วก็
อืม
จะทำอย่างไรให้เราได้เข้าใจนะครับหลักการอิสลามที่ถูกต้องที่อยู่บนพื้นฐานของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับและพระวจนะหรือหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ครับ อืม ครับ
และก็ทุกๆโครงการนะครับเราต้องเดินอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้องครับที่จะทำความร่วมมือต่อไปครับ
อืม ครับผมฮะอาจารย์ชริฟฮะอาจารย์ประสานครับ อย่างที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยนะครับมองว่าการมาเยือนของท่านในครั้งนี้เนี่ย จะมีผลดีอย่างไรนะฮะกับสังคมในประเทศไทยนะสังคมโดยรวมเลยนะฮะแล้วก็อาจารย์คิดว่าต่อไปทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยน่าจะมีความเชื่อมโยงนะฮะกันต่อไปยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ
ต่อกรณีเกี่ยวกับเรื่องการมาเยี่ยมของท่านวะกีล
ครับ
วะซาระ นะฮะ ก็ถือว่า เป็นการตอกย้ำ
อืม
นะเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่เรามีมาแต่เดิม
อืม
นะความจริงมีมานานแล้ว
ครับ
ความจริงที่บอกว่าตัดขาดไป32ปีนะเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้ตัดขาดจริงหรอก
ครับ
เพียงแต่ว่าในบางอย่างเท่านั้นเองแต่ในความเชื่อมต่อในเรื่องของศาสนาเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้มีการตัดขาดเลย
ครับ
ดังนั้นการเยือนมาในครั้งนี้เป็นการตอกย้ำ
อืม
ความสัมพันธ์ดั้งเดิม
อืม
แล้วก็มาเพิ่มเติม
ครับ
เสริม ความร่วมมือระหว่างกัน
ครับ
นะครับ ผมจะพูดในท่านนายก เดินทางไปนี่นะครับในมุมมองกว้างๆนะครับแต่ผมจะ
ครับ
พูดถึงในมุมมองของศาสนาอิสลาม
ครับ
หลักการศาสนาอิสลามนั้นไม่ได้เป็นปริปักษ์นะปรปักษ์กับ
อืม
คนทุกคนในโลกใบนี้
ครับผม
เพียงแต่ว่าทั้งสองนั้นเนี่ยคืออัลกุรอานก็ดีอัลหะดีษก็ดี
ครับ
นะครับหรือสุนนะห์ก็ดีเนี่ย ต้องการที่จะสร้างความผาสุกสร้างความเมตตาให้แก่โลก
อืม
ตามที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มอบหมายมา
ครับ
ดังนั้นเป็นการตอกย้ำท่านจึงมีโครงการ ในการที่จะท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งได้ทำไปแล้ว
อืม อาครับ ครับใช่ครับ
แสดงให้เห็นว่าลองไปดูที่เรื่องกุรอานมีอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของอัสสลามเกี่ยวเรื่องของเราะห์มัต
อืม ครับ
เกี่ยวเรื่องการมุสาอะดะห์การช่วยเหลือต่างๆนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ต่อไปในโอกาสต่อไปต้องการที่จะให้ ทุกคนได้เข้าใจถึงอาหะดีษหรือว่าสุนนะห์ท่านนบี
อืม อืมครับผม
นะครับว่าสุนนะห์ท่านนบีคำสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น
ครับ
ได้ประกาศเรื่องนี้อย่างไร
อืม
นะครับและท่านต่อต้าน
อืม
เป็นการยืนยันว่าทางอาหรับและซาอุดิอาระเบียเนี่ย
ครับ
ไม่ได้สนับสนุนความสุดโต่ง
อืม
และไม่ได้สนับสนุนการให้มีการฆ่ากัน
ครับผม
นะต้องการความร่มเย็นและไม่การช่วยเหลือเนี่ยนะครับ ไม่ได้บอกว่าต้องช่วยเหลือมุสลิมเท่านั้นแต่ช่วยเหลือกับศาสนิกชน
ครับ
เป็นมนุษยชนท่านนั่นเอง
ไม่ว่าศาสนาไหน
ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามนะครับ
ครับผมครับเอาละครับท่านผู้ชมฮะเราจะเห็นว่าท่านอาจารย์นะฮะได้พูดในสถานะที่เป็น ผู้แทนของในส่วนกรรมการกลางและสำนักจุฬาด้วยเนี่ยนะครับก็คิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยคงมีความเชื่อมโยงกันนะทั้งสองประเทศนี้กันโดยตรงเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับมาถึงท่านปลัดกระทรวงนะครับอยากให้ท่านได้พูดถึงว่าในอิสลามเนี่ยเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่กันพหุวัฒนธรรมอยากให้ท่านได้พูดถึงว่าคำสอนของอิสลามเนี่ยได้สอนถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมยังไงครับ
อย่างไร
الإسلام هو أعظم من رعى التعايش السلمي في المجتمع، في نصوص القرآن الكريم يأمرنا الله جل وعلا أن لا نعتدي على أحد، ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وأمرنا الله سبحانه وتعالى أن لا نظلم، سواء كان على خلاف ديننا، أن لا نظلمه وأن لا نعتدي إليه. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قتل معاهدا، يعني من بينك وبين عهد من غير مسلم، لم يرح رائحة الجنة.
กันจะ
وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم ضرب أروع الأمثلة في التعايش السلمي مع غير المسلمين. فالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم كان جاره يهودي، وكان يبيع ويشتري معهم في المدينة، وكان يفاوضهم، ودعته امرأة يهودية إلى وليمة، واستقبل وفدا من النصارى في المدينة. فنحن لسنا ضد التعايش السلمي، نحن من ندعو إلى التعايش السلمي، ونقول نحن نتمسك بديننا وبعقيدتنا، ومع ذلك نتعامل مع غيرنا من غير المسلمين، فلا نظلمهم ولا نعتدي عليهم، بل نحسن إليهم. هكذا أمرنا الله: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับท่านได้ นะครับบอกถึงเจตนารมณ์นะครับที่แท้จริงของศาสนาอิสลามว่า
ครับ
ในศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับได้มีคำสอนนะครับเรื่องการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมซึ่งมีปรากฏเอาไว้ในอัลกุรอาน
อืม ครับ
นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกถึงอายะห์ต่างๆมากมายนะครับพระดำรัสของพระองค์ที่
อืม
ห้ามอธรรมต่อผู้อื่นนะครับห้ามเป็นศัตรูต่อผู้อื่นในขณะที่นะครับเรามีสัญญานะครับ
อืม อืมครับ
ร่วมกันในการอยู่ร่วมกันในลักษณะอย่างนี้นะครับและท่านก็ได้ยกตัวอย่างนะครับว่าในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับ
ครับ ครับ อืมศ็อลลัลลอฮุ
ท่านเองได้มีเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ในสังคมร่วมกันห
อืม ครับ
ลากหลายศาสนานะครับหลากหลายความเชื่อและการนับถือศาสนาเช่น
อืม
ชาวยิวนะครับซึ่งอยู่ในนครมะดีนะห์เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น อัครสาวกหรือศาสดาของเราเองเนี่ยครับกับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็อยู่ร่วมกันกับชาวยิวนะครับโดยที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆ
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็รักนะครับสำหรับบรรดาผู้ที่ทำดีนะครับการทำดีนี้นะครับแก่พี่น้องมุสลิมด้วยกันและก็แก่พี่น้องที่เป็นต่างศาสนิกด้วยครับ
อืมครับผมครับท่านผู้ชมฮะจากคำกล่าวที่ท่านได้กล่าวไปเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านได้ยกในสมัยท่านศาสดาเนี่ยนะครับมีความเป็นอยู่ที่หลากหลายกับศาสนาอื่นๆแต่ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับทำดีซึ่งกันและกันนี่ก็เป็นแบบฉบับอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับการที่ท่านมาแล้วก็มีกิจกรรมในการส่งเสริม กิจการทางด้านศาสนาเนี่ยท่านมองว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ จะเป็นช่องทางหนึ่งไหมครับที่เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากขึ้น
لا شك أن هذه يعني واحدة من الثمار، والثمار كثيرة الحمد لله. العلاقة بين مملكة تايلاند والمملكة العربية السعودية علاقة وثيقة، والتعاون بحمد الله جل وعلا على مستويات عليا. نحن اليوم نشهد جانب فيما يتعلق بمسابقة القرآن الكريم، وسيتبع ذلك المسابقة المتعلقة بالسنة، وسيتبع بعض البرامج التأصيلية التعليمية، وهذا كله يتم من خلال العمل مع مكتب شيخ الإسلام والمركز المجلس الإسلامي، لأجل أن يكون هنالك توافق في الرؤى، وأيضا أن يكون العمل تحت مظلة وتوجيهات مملكة تايلاند وأيضا المملكة العربية السعودية.
อืม
ونحن في هذا الامتداد زرنا ووزير الثقافة ورئيس البرلمان، كل هذا لأجل رفع مستوى التعامل، ونحن ليس لدينا شيء نخفيه، بل نتعامل مع هذه الجهات بكل وضوح. لدينا رسالة نحملها في تعليم القرآن الكريم والسنة النبوية، وأيضا تعليم الأئمة والخطباء والدعاة ما يحتاجون إليه، ونتبادل ونتشاور الرأي جميعا مع إخواننا. حقيقة الأثر كبير، وما لقيته من كلام طيب ممن لقيناهم من المسؤولين الحكوميين أو من القائمين على هذه الأعمال يعكس الحمد لله الارتياح الكبير بين البلدين.
ครับท่านว่าไงฮะ
ครับท่านว่าที่จริงมันก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับว่า
อืม
หลังจากการฟื้นความสัมพันธ์นะครับที่ดีระหว่างสองประเทศกลับมาเป็นปกติเนี่ยนะครับมันก็ทำให้
ครับ
ความสัมพันธ์ด้านอื่นๆนะครับมันก็ดีขึ้นตามไปด้วยกันแต่ท่านอยากจะบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมันก็มีมาอย่างช้านานแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็การมาครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นผลจากการไปเยี่ยมเยียนของทางผู้นำประเทศของประเทศไทยเรานะครับไปเยี่ยมประเทศซาอุดิอาระเบีย
อืม ครับ
แล้วก็ท่านอยากจะกล่าวไปถึงว่านะครับการมาครั้งนี้ของท่านนะครับนอกเหนือจากการที่มาร่วมพิธีปิดนะครับการแข่งขันท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะครับท่านได้มีโอกาสนะครับได้เข้าคารวะนะครับพระท่านประธานรัฐสภานะครับและก็พระท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
อืม ครับ
นะครับมันเป็นการบ่งบอกถึงการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีนะครับที่ดีและการแน่นแฟ้นขึ้นไปนะครับระหว่างทั้งสองประเทศครับที่จะมีโครงการดีๆนะครับที่จะทำร่วมกันต่อไปในอนาคตครับ
อืม ครับผมฮะสุดท้ายครับอยากให้ท่านได้ฝากความห่วงใย นะฮะกับท่านผู้ชมหรือว่าสังคมโดยทั่วไปฮะ
อืม
دائما نحن الوصية هي وصية الله للمسلمين
อืม
أن يتقوا الله جل وعلا، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
อืม
فإذا وصينا المسلم بتقوى الله وصيناه بجماع الخير،
อืม
لأن التقوى هي تدعوه إلى أنه يتقي الله في نفسه فيعبد الله ويصلي ويصوم ويقوم بالواجبات، وتدعوه تقوى الله جل وعلا إلى أن يتعامل مع إخوانه المسلمين الذين يتعامل معهم بالحسنى، وتدعوه التقوى إلى أن يتعامل مع غير المسلمين بأن لا يظلم وأن لا يجور وأن لا يعتدي وأن يكون مسلما في تصرفاته كلها. فأعظم الوصية لنا جميعا في تعاملنا مع إخواننا ومع غير المسلمين أن نتقي الله جل وعلا فيهم. وأيضا الوصية للمسلمين في مملكة تايلاند خاصة أن يجتهدوا كما هو واقعهم الحمد لله اليوم في نشر هذه الصورة الطيبة التي لمسناها في تعاملهم مع غير المسلمين والإحسان إليهم، وأن تكون النية في أن يتأثروا بأخلاق أهل الإسلام حتى يكون الصورة التي تقدم عن الإسلام صورة حسنة.
อืม
ครับท่านได้ฝากข้อคิดนะครับเกี่ยวกับหลักการของศาสนาอิสลามนะครับโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมว่านะครับให้พวกเราทุกคนนะครับอยู่บนพื้นฐานของความยำเกรงที่มีต่อพระเจ้า
ครับ อืม
นะครับบนพื้นฐานที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พี่น้องมุสลิมนะครับท่านได้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเราอยู่กันด้วยสังคมพหุวัฒนธรรม
ครับ อืม
นะครับการทำความดีต่อกันนะครับถือเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามให้การส่งเสริมนะครับและจะทำอย่างไรให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับโดยบนพื้นฐานของความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ครับ ครับ ครับผมฮะท่านผู้ชมฮะน่าสนใจนะฮะตรงประโยชน์ที่ท่านพูดเนี่ยนะครับว่า เริ่มต้นด้วยความยำเกรงนะฮะต้องมีความยำเกรงต่อพระเป็นเจ้านะครับมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องทำดีต่อกันนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือพื้นฐานของศาสนาอิสลามอยู่แล้วเราถึงจะอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุขนะครับท่านผู้ชมเอาละสุดท้ายครับท่านอาจารย์ชริฟศรีเจริญครับอยากให้ท่านได้กล่าวขอบคุณนะฮะทางท่านปลัดกระทรวงกิจการศาสนาอิสลามและการเผยแพร่ที่ได้มาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่าง ทั้งสองประเทศเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีความสัมพันธ์ระดับประชาชน
ครับ
และก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ระดับรัฐบาลเท่านั้น
อืม
นะครับแต่สถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
นะทั้งสองประเทศ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ของไทยพระมหากษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์กันดังนั้นจะเห็นได้ว่าความผูกพันตั้งแต่บนจนกระทั่งถึงล่างแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ท่านมาในวันนี้นะครับในคราวนี้ มัน แสดงให้เห็นว่าความผูกพันของเรานั้นแน่นแฟ้นมากขึ้น
ครับ
และที่สำคัญที่สุด ผมได้พาท่านไปพบกับรัฐมนตรี
อืม
ว่าการกระทรวง วัฒนธรรม
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านได้เสนอว่า ใน กระทรวงของท่านที่เกี่ยวข้องกิจการศาสนานี่นะครับแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมก็ว่าในเรื่องของศาสนาต่างๆดังนั้นท่านเสนอเองนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
ว่าควรจะมีการทำ MOU
อัลฮัมดุลิลลาห์
นะครับ เข้ามาคราวนี้นะครับถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะครับและก็ขอบคุณนะครับ
อืม
ในนามของสำนักจุฬาราชมนตรีในนามของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะพี่น้องมุสลิมนะครับและรัฐบาลไทยรวมทั้ง
ครับ ครับ อืม
สถาบันทุกสถาบันของประเทศนี้ก็ต้องขอบคุณทางซาอุดิอาระเบียขอบคุณคอดิมุลฮารามายนี่นะมาลิกบินซัลมานนะบินอับดุลอาซิซอัลเชคแล้วก็วะลี
ครับ อืม
อัลซาอุ
อาดีนะท่านมูฮัมหมัดบินซัลมาน
ครับ อืม
นะบินอับดุลอาซิซอัลเชคนะครับ และขอบคุณวะซาเราะห์ชูอุลอิสลามียะห์นะครับ วัดดาวะวัลอิรชาดแล้วก็ขอบคุณท่านวะกีลท่าน เป็นพิเศษ
ครับผมท่านผู้ชมครับนั่นคือความงดงามนะครับของความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศนั่นเองนะครับแล้วก็จะเกิดมิติใหม่ที่น่าเราคิดว่าน่าติดตามนะนั่นก็คือการเซ็น MOU ร่วมกันนะครับในข้อตกลงของกระทรวงทั้งสองประเทศนั่นเองวันนี้ทางรายการนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านปลัดกระทรวงกิจการศาสนาอิสลามและการเผยแพร่ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียนะครับท่านเชคอาวาซับตีอัลอินซีเป็นอย่างสูงนะครับชุกรอนกะซีรแล้วก็ท่านอาจารย์ประสานศรีเจริญนะครับแล้วก็รวมถึงท่านอาจารย์มูฮัมหมัดอามีนเจนุด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงสนทนาเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
عليكم السلام.
นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรม วิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ มุสลิมผู้หนึ่งผู้ใดซึ่งคิดจะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าด้วยตัวเขาเองหรือกับผู้อื่นเพียงแค่คิดไม่ดีเฉยๆแต่ทว่ามิได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำเช่นนี้ศาสนาไม่ถือว่าเขามีความผิดแต่อย่างใดเพราะเขาเพียงแต่คิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ตราบใดที่เขาลงมือทำหรือพูดในสิ่งที่เขาคิดไม่ดีเช่นนี้เขาถึงจะมีความผิดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงเอาผิดต่อประชาชาติของฉันกรณีที่เขาเพียงแต่นึกคิดสิ่งที่ไม่ดีในใจของเขาเท่านั้นโดยมิได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำ บันทึกโดยมุสลิม